มาครับนี่ส้มตำปูปลาร้าลองดู ดูเส้นมะละกอ ไปลุย เส้นมะละกอกรอบมาก หอมปลาร้า กลมกล่อมกำลังดี ลงตัว เผ็ดกลางนะ ต้องสั่งครับ มาครับนี่ นี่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  ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยเนื้อล้วน หรือถ้าใครชอบกินเครื่องในก็สั่งได้นะครับ นี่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 ดูเนื้อ นี่นี่นี่โอ้โห ติดมันหน่อยๆนะครับ มา เนื้อนิ่มมาก นุ่มเลย น้ำซุปหอม แซ่บ เด็ดสุดๆมาครับนี่เนื้อสันนอก น้ำจิ้มแจ่ว แจ่วบอง นี่ดูการย่างของเขานี่ กำลังดีเลยเนี่ย ชมพูชมพูแบบนี้นะ ออกมีเดียมนิดๆนะส่วนอันนี้ก็จะแบบแรเลยแหละ มาเดี๋ยวลองชิมดู นี่นะ ชมพูชมพู เดี๋ยวลองน้ำจิ้มแจ่วก่อน นิ่มแบบนี้ครับ นิ่มแบบนี้นะ มา นิ่มแทบจะละลายในปาก หวาน น้ำจิ้มแจ่วนี่ เปรี้ยวเผ็ดตัดกัน ดีมาก เดี๋ยวลองแจ่วบองดูมั่งนะไปลุย เค็มๆหน่อยๆ แต่เข้ากันดี อร่อยคนละแบบ อีกแบบนึงอีกแบบนึง เนื้อนะ อันนี้มันราดก่อน นะ ราดแบบนี้ ตามด้วยแจ่วบอง ไปครับ ครบทุกรส ลองมาชิมดู นี่ครับและนี่ น้ำลำไยปั่น มาชิมเลย ชื่นใจ หวานกำลังดีตัดเลี่ยนได้ดี เนื้อลำไยนี่ดู นี่เนื้อลำไย เน้นๆนี่เน้นๆโอ้โหหยดติ้งติ้งติ้ง หวานมาก ตัดเลี่ยนได้ดีโอเคเลย